สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับกุ้งนะคะ วันนี้นะคะน้องกุ้งก็จะมาแนะนำนะคะ ในรุ่นของไททันสปอร์ตนะคะ ว่าเขาเติมลมยางกันยังไงนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะวันนี้นะคะก็วันนี้ที่กุ้งให้ดูอยู่ก็จะเป็นกระบะ4ประตูนั่นเองนะคะ เจ้ากระบะตัว4ประตูนี้นะคะเขาก็จะมีนะคะในเรื่องขอบของขอบยางบอกนี่เลยนะคะ 245/65 นะคะ R17 นั่นเองค่ะ คุณลูกค้ารู้ไหมคะว่าเราจะต้องเติมลมยางเท่าไหร่สำหรับคุณลูกค้าที่เป็นมือใหม่นะคะ ตามกุ้งมากันเลยค่ะ ด้านนี้กันเลยนะคะ คุณลูกค้าตามเข้ามากันได้เลยนะคะ เราก่อนอื่นเราจะต้องเปิดประตูที่ด้านขวาด้านคนขับนะคะ เขาก็จะมีนะคะในเรื่องของรุ่นรถนะคะแล้วก็ปริมาตรในการที่เราจะต้องเติมนะคะ รถบรรทุกไม่บรรทุกเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือเกณฑ์ของปริมาตรของรถที่ยังไม่ได้บรรทุก หรือว่าถ้าเราบรรทุกของนะคะ หรือว่าสัมภาระให้เราเติมที่โซนด้านขวามือได้เลยนะคะถ้ายังไงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องกุ้งก็จะฝากทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจรถมิตซูอยู่นะคะ ต้องคิดถึงกุ้งนะคะ Mitsu autohaus ของเรานั่นเองค่ะสำหรับวันนี้กุ้งลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ